และมาร่วมร้องไปด้วยกันกับเพลงต่อไปคุกกี้เสี่ยงทายค่ะ Music ดึงดึง ไป เออเออ เย้ไม่ได้เต้นนานมากเพลงนี้ ไปค่ะ Let's go ยังยัง เก่งมาก
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย แอบสนใจไม่นิดนิดแต่ดูเธอเฉยๆไปเอาละเตรียมใจไว้หน่อยมันจะหัวก้อยต้องเสี่ยงกัน Yeah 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 คนน่ารักและแย่นะที่เคยเห็นทั่วๆไป คนธรรมดาในฉันนะเธอคงจะไม่สนใจเอาละเตรียมใจไว้เถอะเราเองก็ชักเริ่มไม่แน่ใจ Yeah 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 เหมือนว่าฉันนั้นเคยคว้าลอยไปกับเสียงเพลงยังคงบรรเลงไม่มีเลือนลาง ก็ไม่รู้ว่าเธอนั้นในใจคิดอะไร ยังคงกังวลไม่แน่ใจ ก็ยังไงก็ต้องเสี่ยงรักไม่รักก็ต้องเสี่ยง Come on come on come on come on baby ให้คุกกี้ทำนายกัน 恋する Fortune Cookie มาลุ้นดูสิอาจจะเจอความหวังที่ยังรออยู่ Hey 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 รักไม่รักจะรักไม่รักก็ลองเสี่ยงดูอีกสักนิดปาฏิหาริย์และดวงชะตาทำให้เราไม่คาดคิดฉันมั่นใจว่าเราจะเป็นดังฝันในวันแห่งความรักสักวันหนึ่ง
ยังไงคะ
Come on, come on, come on, come on, baby
ยังไงนะคะ
ให้คุกกี้ทำนายกัน 恋する Fortune Cookie มาลุ้นดูสิอาจจะเจอความหวังที่ยังรออยู่ Hey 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 เพื่อจะดีลองวัดกันดูเสียงแต่คงต้องยิ้มต้องสู้กันไปหาตัวดู Fortune Cookie มาลุ้นดูสิอาจจะเจอหัวใจของเธอข้างใน Hey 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 รักไม่รักจะรักไม่รักก็ลองเสี่ยงดูอีกสักนิดปาฏิหาริย์และดวงชะตาทำให้เราไม่คาดคิดฉันมั่นใจว่าเราจะเป็นดังฝันในวันแห่งความรักสักวันหนึ่ง
ยังยัง อีกทีค่ะ เย
เย้
้ โอเค
อ่ะ
<laughs> ขอบแพ้ขอบแพ้
ค่ะ
ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับเพลง Koisuru Fortune Cookie นะคะ ก็เป็นเพลงส่งท้ายของ Roadshow Central Salaya ในวันนี้นะคะ ก็วันนี้ก็มาหาพวกเรากันเยอะๆนะคะ นอกจากเราจะมีมินิคอนเสิร์ตเสร็จแล้วนะคะ เรายังมี hi-touch อีกถึง 2 รอบเลย แล้วก็มีขาย merchandise แล้วก็มีคาเฟ่ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากมาเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็มาหาพวกเรากันเยอะๆนะคะ
เย้ ชั้น2ชั้น3ลงมาหาพวกเราได้นะคะ
ใช่
ค่ะสุดท้ายแล้วนะคะ ขอขอบคุณสถานที่นะคะ Central Salaya นะคะ ที่ให้พื้นที่พวกเรานะคะในวันนี้นะคะ แล้วก็ทำให้พวกเราได้มาเจอกับทุกคนที่น่ารักด้วย เย้ก็รอเจอกันนะคะ High Touch ค่ะ
โอเคค่ะ
เย้
เจอกันข้างล่างนะคะ
สวัสดี เดี๋ยวถ่ายรูป
อ๋อ ถ่ายรูป โอเค
ใช่
ได้
เย้
เรา position เหมือนเดิมนะจ๊ะ